วัสดี สวัสดี มันมีคำว่าแบบ I got it I got it you know แบบเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋อะไรเงี้ยใน ในกระบวนการในสิ่งที่แบบได้รู้ได้เรียนรู้ได้เข้าใจในช่วงโอ้นานนะเนาะหลายปีแต่ว่า เมื่อเช้าได้อันนึงต้องขออนุญาตมาแบ่งปัน แต่ว่าใช้วิจารณญาณด้วย ถ้าใครได้เดินเดินทางหรือว่าแบบกลับมาเรียนรู้ตัวเองหลังจากการกระตุกตื่นรู้ในเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตแล้วเนี่ย มันจะมีขั้นตอนระหว่างทางคือ transformation คือการเปลี่ยนแปลง ระหว่างนั้นมันจะมีตัวเลขเขาเรียก angel number หรือว่าเลขนางฟ้าเข้ามาเยอะเลย จริงๆแล้วในศาสตร์ของไทยก็มีแบบโทษโทษการแปลภาษาไทยจาก ต่างชาติอะค่อนข้างจะเอามาเยอะเพราะของไทยเองอาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของ angel number สักเท่าไหร่ เพราะว่าในสายของ spiritual เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ทางชาติตะวันตกเนี่ยเขาค่อนข้างจะ มีความเข้าใจได้มากกว่า เพราะของเราเนี่ยเป็นสายพุทธศาสนาใช่ไหมมันก็จะเป็นอีกศัพท์หนึ่งแต่พอเป็น angel number เนี่ยมันจะมีตัวเลขมากมายเลยตั้งแต่เลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พี่จอยอ่ะ ก็ได้ประจำอะเนาะมันก็จะได้เลขต่างๆนานาเมื่อก่อนนี่ต้องคอยวุ่นวายกับการแบบมาเปิด เพื่อจะแบบอุ๊ยวันนี้ได้หนึ่งสี่ตัวจ้าวันนี้ได้สอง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 เอ่ออะไรอะแปดแปดแปดหนึ่งสมมุติอย่างเงี้ยนะเก้าหนึ่งหนึ่ง หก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 เมื่อวานได้หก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 เมื่อเช้าได้แปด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 อะไรเงี้ยหรือว่าสี่สี่ตัวหรือว่าแบบ สองเก้าเก้าสองมันเป็นเลขที่แบบมัน double ไป double มาย้อนไปย้อนมาพี่ก็แบบโอ้โหมีอยู่วันหนึ่ง คือแบบโอ้แม่เจ้าคือพี่จะเป็นคนแบบจด จดเพื่อจะแบบเอามาเอามาเอ่อไปดูความหมายเขาแล้วก็ดูว่าตัวเราแบบเอ้ยมันขาดตกบกพร่องตรงไหนที่เราแบบ พิจารณาไม่ละเอียดพอหรือเปล่าพี่ก็จะเอาใช้ข้อมูลของที่เขาแปลในภาษาเอ่อที่เป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษจากหลายๆหลายๆ reader หลายๆแบบพวกผู้รู้หรือกูรูทั้งหลายเกี่ยวกับด้านตัวเลขอะเอามาเอามาปรับใช้แล้วก็มาดูว่าอ๋อเออใช่บางทีพี่ติดอะไรพี่ก็จะใช้ guidance เนี่ยแหละ angel number เนี่ยแหละเป็นตัวแบบว่า guiding ให้เราคือแนะนำให้เราระหว่างทางเพราะพี่จะใช้วิถีชีวิตแบบนั้นมา นานแล้วแหละจริงๆอะแต่ว่าเพิ่งมารู้ตัวว่าแนวทางเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบไปได้เหมาะสมกับเราที่สุดแต่ที่จะมาขมวดตรงนี้ก็คือว่าเฮ้ยสุดท้ายปลายทางแล้วอะ เลขศูนย์ถึงเก้าอะมันมีความหมายในตัวมันเว้ย เอาเป็นว่าหนึ่งถึงศูนย์ดีกว่าพี่ใช้คำว่าหนึ่งถึงศูนย์มันต้องเริ่มด้วยหนึ่งก่อน จริงๆแล้วมันต้องเริ่มด้วยศูนย์เนาะมันคือการไม่มีอะไรเลย แล้วมันก็ไปสู่เก้าแล้วมันก็กลับมาเนี่ยไอ้ถ้าเราสังเกตดีๆนะเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งที่พี่เจอสิ่งมหัศจรรย์คือเจอประมาณสิบ เกือบสิบห้าตัวเลขอะ โอ้ my god ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็แบบปุ๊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 บมาเป็นชุดโอ้โหเยอะมากเยอะมากตอนแรกก็นึกว่าเออสองสามเพราะว่าพี่ manifest ไว้อย่างนึงแล้วพี่ก็ขอให้แบบให้ให้แบบนำทางไปในทางที่ถูกแล้วมันก็เด้งมาแบบเยอะมากเลยพี่ก็โอ้โหอย่างนั้นจะจำหมดยังไงแล้วจะอ่านยังไงเมื่อเช้าได้ pop up ว่า เลขหนึ่ง ก็คือตัวเรา oneness รู้จักตัวเราก่อนเลขหนึ่งอันนี้อันนี้คือหลังจากที่พี่ประมวลมาทั้งหมดด้วยตัวพี่เองนะ อาจจะไม่เหมือนใครหรือยังไงพี่ไม่รู้ แต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่ว่ามาแปลให้มันตรงกับเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือให้มัน sync กับตัวเองอะยังไง อันนั้นเอาไปใช้อะดีมาก เพราะบางทีเราไม่มีเวลาไปนั่งเปิดหรอกว่า angel number เบอร์ไหนอะไรเงี้ยถ้าลงไปในลึกๆแล้วเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วจะรู้เลยว่าเลขหนึ่งพอเห็นบ่อยๆมันคืออะไรอืมมันก็คือ oneness คือตัวเรา เลขสองคือการแบบ duality คือการสร้างสมดุลด้วย balance harmonize ด้วยเอ่อในตัวเราจะมีหยินหยางใช่ไหมมีพลังงาน ตรงไหนมากไปตรงไหนน้อยไปให้มันสมดุลกัน อันที่สามคือพระไตรลักษณ์ก็คือเอ่อการเห็นความเป็นจริงอะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับให้มันเอ่อเป็นเหมือนวัฏจักรวัฏฏะของชีวิตอะคือเวียนว่ายตายเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัจธรรมอะไรเงี้ยสามหรือว่าเอ่อจะใช้คำว่า body mind and soul ก็ได้ ส่วนเลขสี่เนี่ยมันเป็นเหมือนเปรียบเหมือนเก้าอี้หรือโต๊ะสี่ขาก็คือความมั่นคงเป็น foundation ที่แบบเป็น strength เลขเลขสี่ส่วนเลขห้าเนี่ยพี่เปรียบเหมือนมือห้าห้านิ้ว เราต้องลงมือทำเลขห้าสำหรับพี่ เลขหกเนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของเลขแปดเลขหกเนี่ยพี่มองว่าพอเราลงมือทำแล้วเราจะเริ่มเห็นความสำเร็จในระดับหนึ่งเราต้องเตรียมพร้อม พอเลขเจ็ดเนี่ยมันคือเลขแห่งการเดินทางอยู่แล้ว เลขเจ็ดเนี่ยคือแบบเราจะต้องก้าวต่อไปในอีก step หนึ่งเพราะเราได้องค์ความรู้มาครึ่งหนึ่งของความสมบูรณ์คือเลขหกแล้วหกคืออย่างนี้เจ็ดคือเดินทางไป พอเดินทางไปปุ๊บมันจะไปเรียนรู้อะไรอีกต่างๆ มันจะเป็นเลขแปดคือความอุดมสมบูรณ์ abundance หรือ infinity ก็ได้ด้านขวาแต่ถ้าด้านนี้ก็จะเป็นเลขแปดเนาะส่วนเลขเก้ามันจะกลับไปอีกเป็นครึ่งหนึ่งแต่ครึ่งหกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครึ่งหนึ่งของเลขแปดแต่เก้าเนี่ยเป็นครึ่งบนเพราะอะไรมันเป็นการเรียนรู้เดินทางไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทางโลกแล้ว เราจะต้องเรียนรู้ที่จะกลับไปสู่เลขศูนย์ให้ได้ ก็คือความเป็นจิตที่บริสุทธิ์เอ่อเป็นจิตที่แบบว่าเป็นจิตเดิมแท้ของเรา นี่แหละ คือพี่ก็เอาแค่ง่ายๆแค่นี้แล้วเวลาเจอตอนนี้ก็เลยจะไม่ต้องไม่ต้องเปิดแล้วเข้าใจแล้วว่าเพราะว่ามันมันเร็วมากแต่แล้วคือเหมือนกับอะไรบางอย่างที่สื่อสารกับเราแล้วแบบให้ให้แนวทางเราอ่ะ บางทีมันเร็วมากมันเหมือนเป็นประโยคพูดต่อเนื่องแต่ใช้เลขปับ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 นึกออกอ่ะเออประมาณนั้นเลย ซึ่งอันนี้ใช้วิจารณญาณนะ แต่ว่าพี่ก็ได้มาแบบนี้พี่เอามาแบ่งปันให้รู้กันว่า Angel Number รู้จักตัวเรา เรียนด้วยตัวเราแล้วก็สังเกตในเหตุการณ์ต่างๆ เช่น เหตุการณ์ที่มันก่อนที่จะเกิดขึ้นมันเห็นเลขนี้บ่อยเนี่ยมันคืออะไร เช่นตัวเราเอ่ยครอบครัวไหมหรือสิ่งที่ดีหรือไม่ดีหรือให้ระวังตัวต้องสังเกตประกอบกัน แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบโอ้มันเป็น angel for you เลย you สามารถแบบเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลย อันนี้ขอแนะนำโอ้แต่แบบว่าสนุกนะสนุกเออเออนั่นแหละก็เลยฝากไว้ใน Angel Number เคล็ดลับเล็กๆ tips จากพี่จอยเองละกันก็เรียนด้วยตัวเองก็เลยมาแบ่งปันกัน บ๊ายบาย